สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันจันทร์ที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ปวงชนชาวไทย
บัดนี้ถึงวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้าพเจ้าขอถือโอกาสนี้ ส่งความปรารถนาดีและอำนวยพร แก่ทุกๆท่าน ให้มีความสุขความเจริญ ให้มีกำลังกายใจสติปัญญาที่แจ่มใสแข็ง จนประสบแต่ความสุขความเจริญอันเป็นมงคล ยิ่งยิ่งขึ้นไป ปีที่แล้วเมืองของเรา ได้มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นหลายอย่าง ดังที่ท่านทั้งหลาย ก็คงจะตระหนักทราบดีอยู่แล้ว แต่ไม่ว่าเหตุการณ์ใดๆจะเกิดขึ้น เราคนไทยก็สามารถฝ่าฟัน ไปด้วยกันได้อย่างดี ด้วยความ ขันติ ใจเย็น ค่อยคิดค่อยทำไป อย่างต่อเนื่อง และมุ่งมั่น ด้วยสติและเหตุผลอันพอเหมาะพอควร เพื่อประโยชน์และความสุข ของประเทศชาติชาชน ขอพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง จงปกป้อง คุ้มครอง รักษา และให้ขวัญกำลังใจต่อทุกท่านทั่วหน้า ในการที่จะเป็นพลังที่เข้มแข็ง ต่อประเทศ และชาติบ้านเมืองของเราสืบต่อไป
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานบัตรอวยพรประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แก่ประชาชนชาวไทย และผู้ปฏิบัติงานถวายในโครงการพระราชดำริต่างๆ โดยด้านหน้าของบัตรอวยพรพระราชทานประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีตราประจำพระราชวงศ์จักรีอยู่ตรงกลาง ด้านล่างเป็นพระนามาภิไธยสก และพระปรมาภิไธยวปรเมื่อเปิดบัตรอวยพรทางด้านซ้ายของบัตรอวยพร มีภาพการ์ตูนฝีพระหัตถ์ที่สื่อความหมายถึงฤดูทั้งสาม โดยภาพการ์ตูนด้านบน สื่อความหมายถึงฤดูร้อนที่ครอบครัวออกมาเดินเล่น ทำกิจกรรมนอกบ้าน พร้อมลายพระหัตถ์สุขสันต์ทุกฤดูกาล เพราะจับมือเดินก้าวหน้าด้วยสติอันมั่นคง ตรงกลางเป็นภาพการ์ตูนที่สื่อความหมายถึงฤดูฝน ที่ทุกคนในภาพกางร่มกันฝนด้านล่างเป็นข้อความลายพระหัตถ์สุขกายสบายใจด้วยสติปัญญาและความรักเมตตา พร้อมก้าวหน้าอย่างมั่นคงไปด้วยกัน สุขสันต์วันปีใหม่และตลอดไป พร้อมกับพระปรมาภิไธยและลงวันที่ หนึ่ง มค หกหนึ่ง ส่วนภาพการ์ตูนด้านล่างสื่อความหมายถึงฤดูหนาว มีตุ๊กตาหิมะและต้นคริสต์มาส โดยทุกคนสวมหมวกและผ้าพันคออยู่ท่ามกลางหิมะ ทางด้านขวาของบัตรอวยพร มีพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรอยู่ที่ด้านบน ส่วนด้านล่างเป็นพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเยี่ยมข้าราชการทหารที่เจ็บป่วยจากการปฏิบัติราชการและพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารมหาวชิราลงกรณ์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าทรงเยี่ยมและพระราชทานของขวัญแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติราชการในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลซึ่งเป็นพระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติเป็นประจำทุกปีเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้เสียสละและอุทิศตนปฏิบัติหน้าที่เพื่อความสงบสุขและปกป้องประเทศชาติซึ่งส่วนใหญ่ได้รับบาดเจ็บจากการลอบวางระเบิดและถูกซุ่มโจมตีจากผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ยะลา และปัตตานีจำนวน สิบสี่ นายสำหรับผู้ที่ไม่สามารถไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของขวัญได้ด้วยตัวเองทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแก่ผู้แทนเพื่อนำไปมอบแก่ผู้บาดเจ็บต่อไป พร้อมกันนี้มีพระราชปฏิสันถารซักถามผู้ป่วยถึงสาเหตุที่ได้รับบาดเจ็บอาการบาดเจ็บพร้อมทั้งพระราชทานพรให้หายโดยเร็วสร้างความปลาบปลื้มแก่ผู้ป่วยและครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง โดยทหารที่บาดเจ็บบางนายต้องใช้เวลาในการพักรักษาตัวเป็นเวลานานและบางนายอยู่ในขั้นตอนบำบัดฟื้นฟูซึ่งทางโรงพยาบาลได้ให้การดูแลรักษาแบบองค์รวมทั้งร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมและอนุญาตให้ครอบครัวเข้าไปมีส่วนร่วมในการดูแลโดยมีสมาคมแม่บ้านทหารบกให้การสนับสนุน และก่อนที่จะกลับไปยังภูมิลำเนาเดิมทางโรงพยาบาลจะส่งไปฝึกการใช้ชีวิตที่สถานพักฟื้นและพักผ่อนกรมพลาธิการทหารบกจังหวัดสมุทรปราการ
นายกรัฐมนตรีและประชาชนทุกหมู่เหล่าไปลงนามถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ศาลาว่าการพระราชวังพระบรมมหาราชวังตลอดทั้งวันในวันนี้มีบุคคลสำคัญไปลงนามถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอาทิพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติและคณะรัฐมนตรีผู้บัญชาการเหล่าทัพผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆรวมถึงเอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยและผู้นำศาสนาตลอดจนข้าราชการทหารตำรวจและพลเรือนนอกจากนี้ที่เต็นท์ด้านข้างศาลาลูกขุนในและที่ศาลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวัง มีข้าราชการจากหน่วยงานกระทรวงทบวงกรม องค์กรทั้งจากภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กร มูลนิธิ พระภิกษุสงฆ์ตลอดจนลูกเสือชาวบ้าน และพ่อค้าประชาชน ไปลงนามถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ ด้วยความจงรักภักดี และเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยเช่นกัน และที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี โปรดให้ผู้แทนพระองค์นำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นอกจากนี้มีบุคคลสำคัญ ข้าราชการ ผู้แทนหน่วยงาน องค์กร และมูลนิธิต่างๆ นำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมกับลงนามถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ ด้วยความจงรักภักดี อาทิ พลเอกบัณฑิต คุณหญิงปานทิพย์มาลัยอริศูนย์ ศูนย์ปฏิบัติการลูกเสือชาวบ้าน ในพระบรมราชานุเคราะห์ พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นางอุศนีแสงสิงแก้ว รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน คุณหญิงสุดารัตน์เกยุรพันธ์ นายอาสาและท่านผู้หญิง สุจิตคุณสารสินเป็นต้น
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ ค่ำนี้คุณธนสรอมาตยกุล ดิฉันศศิชารัตนถาวร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ